วัสดี FC ทางบ้านในร้านนะครับผม กรีดยางกันต่อนะครับผม ลุยกันต่อนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านในร้านถนนนะครับ วันนี้อยู่กับช่างโจ้สายลุยนะครับ การกรีดยางกันนะครับผม ดูบรรยากาศด้านหน้าแล้วกันนะครับผม จกขี้ยางกันนะครับผม FC ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ช่วยเข้ามาดูคลิป ช่วยเข้ามากดไลค์ เข้ามาดูคลิปช่องโจ้สายลุยด้วยครับ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับผม บรรยากาศกรีดยางกันนะครับผม อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับผม อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับ ขอมาจบคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณครับ